Say hi ทุกคนกลับมาพบกับวี่อีกแล้วนะคะใน B'fly lifestyle Willvy ตอนนี้นะคะเราก็ไปอยู่กันในช่วง Willvy Vlog นะคะเราจะออกไป Walk กันอีกแล้วค่ะวันนี้นะคะ เป็นวันเกิดนะคะย้อนหลังวันเกิดหญิงแพรเนาะเมื่อวานวันเกิดหญิงแพรวันนี้วันเกิดแพรนะคะจริงๆแพรเกิดวันที่ 28 นะคะ เดือนตุลาคมนะคะ แต่ว่าวันนี้เป็นวันที่ 29 จริงๆแพลนเราจริง ๆ เลยค่ะ เราจะไปแบบนอนกันที่แบบเกาะเกร็ดนู่นนั่นนี่ แต่ว่าเกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยค่ะ ก็คือเมื่อวานเพื่อนต้องสอบนะคะแล้วมันเป็นแบบการสอบแบบปุ๊บปั๊บกระทันหันเราก็เลยยกเลิกแผนที่จะไปนอนค้างคืนที่เกาะเกร็ดแทน แต่ว่าเรายังไปทำบุญเหมือนเดิมคือวันนี้วันที่ 29 นะคะ เรามีแผนก็คือเหมือนแพรจะทำบุญกับมูลที่หนึ่งมูลนิธิหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราติดตามดูว่าเราไปที่ไหนกันนะคะ ไปดูกันได้เลยจ้า วันเกิดนี่หมวยถึงบ้านรถเมล์แล้วทุกคนเราต้องรีบไปแล้วพี่ขอแว่นแป๊บนะคะสาว มาแล้วค่ะเรามาเจอดาราดังประจำช่องอีกแล้ว <laughs> หญิงหมวย
เจอทุกวันเอ้ยเจอทุกคลิป
เจอทุกคลิปนะคะ ป่ามีเพื่อนอยู่แค่นี้
เจอนะ
มีเพื่อนอยู่แค่นี้ โอเค ทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็จะไปรอนาแพรนะคะเราจะไปพร้อมกับนาแพรเนอะก็เดี๋ยวตามดูนะคะ ว่าเราจะไปที่มูลนิธิไหนกันนะคะ ไปเลยจ้า ทุกคนคะตอนนี้นะคะวิก็วาร์ปมาถึงนะคะบ้านเด็กอ่อนปากเกร็ดนั่นเองนะทุกคนเห็นหรือเปล่า ที่พี่บอกชื่อมูลนิธิเพราะแล้วจำไม่ได้ค่ะว่าชื่อมูลนิธิอะไร ตอนนี้ก็คือถึงแล้ว
บ้านเด็กอ่อนปากเกร็ด
ใช่เรามาถึงนัดก่อนเวลาเพราะว่าตอนแรกอะเหมือนแพรนัดแมคโครมาส่งประมาณ10 โมงนะคะ แต่ว่าตอนนี้กี่โมงเธอ
9 โมงเพราะว่าเราบ้านอยู่ไกลเราก็รีบมา
9 โมงกว่า เออใช่แล้วก็แต่ว่าก็จะมีบางส่วนที่ลงไปเข้าไปข้างในกัน ถ้าคนมานะคะก็แบบขับรถมาจอดตรงจุดบริจาคตรงนี้ได้เลยนะคะแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่อะค่ะมาช่วยแบบว่ายกของเข็นของลงนะคะ อันนี้เหมือนน้าของแพรค่ะ ก็เอาน้ำมาค่ะเขาเนี่ยพนักงานก็จะแบบมาขนไปเนาะทุกคนก็มาง่ายนะคะมาบริเอามาให้ค่ะขนม เรามาเจอเจ้าของวันเกิดแล้วนะคะทุกคน วันเกิดปีนี้นะคะ ก็แพรมาทำบุญที่อะไรนะ
ใช่สงเคราะห์เด็กอ่อนปากเกร็ด
ลืมชื่ออีกแล้ว ทุกคนแผนต่อไปก็คือเดี๋ยวรอแมคโครมาส่งของนะคะ เหมือนแพรสั่งของจากแมคโครแล้วก็ให้มาลงที่นี่เลยนะคะ ก็เดี๋ยวรอแมคโครมาแล้วก็เอาของบริจาคแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะทุกคนก็คือประมาณนี้นะคะ มาแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวนะคะ
ขอเริ่มสแกนหน้าแป๊บนึงนะ
อ๋อน้ำเงินแดง
นี่ค่ะสีขาว สอง
สีขาวสอง
ของมาส่งทุกคนอ่ะ ทุกคนตอนนี้ของก็มาส่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะแล้วก็มีการเช็คของเป็นที่เรียบร้อยแล้วคือใครจะทำบุญนะคะก็สามารถสั่งของแล้วก็เอามาลงบริจาคที่นี่ได้เลยนะคะก็ไม่ยากก็คือมาถึงปุ๊บก็เอาของลงโต๊ะใช่ไหมคะแล้วก็สแกนจ่ายตังค์แล้วก็บริจาคกับทางมูลนิธิได้เลยนะคะทุกคน
ยาซักผ้า แล้วน้องจอยก็เอาไปนวดหนึ่งใบ
ผมมาเจอตัวจริงนะคะทุกคน นี่ค่ะเราอยู่ในเกมแล้วพาตัวเด็ก
ยังเด็กอยู่เนาะ
เหมือนกับว่า เดี๋ยวเราจะไปทำบุญต่อใช่ไหมแพรทำบุญที่ไหน
ที่ไหนวัด
วัดสักอย่างซัมติง
ใช่ที่วัดสยาม
วัดซัมติงอ่ะทุกคนวัดอะไรติดตามไปดูนะคะทุกคน ตอนนี้เรามาถึงวัดกันแล้วนะคะพี่ไม่ถึงกันว่าชื่อวัดอะไรนะคะทุกคนก็มาทำแพรมาทำอะไรกัน
ครบหรือเปล่า
<laughs>
ปูเรนติสาคะลังเอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานังอุปะกัปปะติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถา
นะคะทุกคนตอนนี้เราก็วาร์ปมาถึงที่พันทิพย์งามวงวานนะคะ
อยากจะไปพันที่
หาอะไรกินนะทุกคน
เคยฟังว่า ไปพันที่
โอเค
เด็กโลโซ
จะไปหาอะไรกินนะคะเพราะว่ายังไม่กินข้าวตั้งแต่เช้าแล้วก็อาจมีแผนไปนวด
ไปนวดก่อนปะคะ
กินก่อนเหรอคะไปนวดดีกว่าหิวปะ ใช่แพรบอกว่าใช่ เห็นไหมเราควร เดินเข้าตั้งแต่ทีแรกให้จบ
เหมือนร้านเลยน่ะที่เราไปกินที่ท่าน้ำมัน เลวค่ะ
เที่ยวน้ำอะไร
เปล่า
น้ำเปล่าแห่งสาม
แต่ไม่ใช่บีตาบีนะแค่เอาถุงบีตาบีเลย
แต่ข้างในไงข้างในแยกกันนะ
นี่เหรอ อันนี้ก่อน น่ารัก
อันนี้ของฉัน
นี่ใช้ชมพูหมดเลยน่ารัก อันนี้ นี่ไอ้ขวา
มันคุ้นๆเนาะ
เหมือนภาพมัน flashback เนาะ
ข้าวมัน flashback อะ
เฮ้ยนี่ใช่
เปิดแบ็คมาเปิดแบ็ค ร้านอาหารเลย
ไม่
อืม
ครับ
แค่มีหมดแล้ว
ไม่ใส่น่ารักชอบใช้สีชมพู ขอบคุณค่ะ
อันนี้ของบิว
ใช่ อ่ะของหมวย ของหมวยใช้เลยก็ได้นะแล้วก็เอาของฉันมาใช้ได้ต่อ
ดูของหมวยนะ
เออ
เผื่อไปใส่ของ
ไปอบจ
อบจ
เออ
เป็นไง สีชมพู
หวานเกิน
มันมีบทบาทอะไร
คนต้มยำ น่าอีทมาก มีผัดฉ่า พริกเกลือข้าวผัด
อ่า
อ๋อ ข้าวผัดกุ้งตัวใหญ่มาก กินต้มยำ มึงกุ้งเขาตัวใหญ่มากเลยอะ
หิวแหละประเด็น
อืม น้ำมันหวานจริงแต่ว่า
ใช่ไหม บีบอีกไหม
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว แต่อร่อยอยู่นะนัว
ลองกินกับบ้า
อันนี้เหรอ เขาไม่ได้คนน้ำตาลนะ
คือบอกว่าน้ำตาหวาน กินแค่น้ำ
อืม
หวาน
ไม่เคย เก๋
ปกติคิดว่าแบบไม่เค็มก็เปรี้ยว
ๆอันนี้เปรี้ยวหวานก็หวานนำร้านนี้ติดหวาน แต่อร่อยอยู่ กระชำ
อืม
หมูกรอบผัดพริกเกลือทุกคน กรอบมาก
เมนูก็มีแค่สามอย่าง
อืม หมูสามอย่างแต่ก็เยอะมากนะ ทุกคนร้านครัวแก้วจันทร์คือดือมากดือในส่วนของกุ้งเนาะ กุ้งดีใช่ไหมหมวยมาดูดิกุ้งดีหมูกรอบพริกก็คือเลิศหมูกรอบคือแบบ the best มากทุกคนอร่อยมาก
กินจนลืมไปแล้วเว้ย ว่าต้องไปตรวจสุขภาพ
เออแต่กุ้งสดจริงกุ้งอร่อยแล้วก็ หมูกรอบดีนะคะแนะนำหมูกรอบผัดพริกเกลือคือเลิศตอนนี้เราอยู่บนชั้น8ค่ะตลาดติดแอร์พันทิพย์งามวงศ์วานคือทุกคนของเยอะมากเดี๋ยวพี่แผนให้ดูเนาะ คือคนเยอะมากแผนให้ดูอย่างนี้ คนคือของเยอะมากคนเยอะมากนะทุกคน กระทะ แบบ20-30อ่ะก็คือแบบเลือกเอานะทุกคน ไปหมวยหรือ
โห มันมีความเก๋มาก
เนาะ
ไซส์อะไรเหรอ
ดู
S จะใส่ได้ไหม S นี่ตัวนี้ แต่มันน่ารักนะเนี่ย
น่ารักตัวนี้ก็สวย
เอาแล้วไง
มึงเปิดอย่างนี้เลยมึงต้องเปิดแบบนี้เลยเว้ย
นี่คุณ
เออนี่แพรน่ารัก
เฮ้ยมีไซส์แบบ ประเด็นคือมันไม่มันแบบว่า ไซส์มันไม่มีแบบ
มันจะเป็นตัวเดียวไซส์เดียวตัวเดียวไซส์เดียวแบบนี้ฉันว่าได้อยู่ตัวเนี้ย
ที่ ได้อยู่แบบว่า
ใส่ได้เลยตัวเนี้ย ได้หมวยน่ารัก ได้ตัวนี้ได้
อ่ะ
กด จ่ายตังค์
ทั้งหมดกี่ล้านคะ
ร้านเดียว
อุ้ย
ร้านเดียวนะคะ ร้านละ
เมื่อกี้นะคะวี่ได้เสื้อสีขาวมาเยอะมากประมาณ5ตัวนะเดี๋ยวไปเปิดที่บ้านนะคะทุกคนให้ดูอีกทีนึง คนคือ ช็อปมาตับมาหนึ่งนะคะ แล้วก็อาจจะไปนวดต่อเพราะว่าเมื่อยมากไม่ได้เดินไม่ทั่วนะเพราะว่าคนเยอะแล้วก็ของขายเยอะมากตอนนี้กำลังเดินหาร้านนวดกันนะทุกคนเพราะว่าเวลาเหลืออีกเยอะมากเพราะว่าที่กินหมูกระทะตอนเย็นนู่นไงนวดตรงนู้นปะ นานานั่นตามแพรไปค่ะ ร้านไผ่หอม ร้านไหนวันนิดามีหลายร้านเลย คือตอนนี้คือนวดเสร็จแล้วสบายตัวมากๆอ่ะแต่ไม่ได้นวดตัวนะแต่บอกว่าสบายตัวมากๆงงว่า
สบายตัวมากๆแต่ว่าไม่ได้นวดตัว
ไม่ได้นวดตัวนวดคอบาไหล่
สบายมาก
สบายมากตัวอ่ะไม่ได้นวดตัวนวดคอบาไหล่นี่ทุกคนเมื่อกี้ได้กระเป๋ามา น่ารักมาก แล้วก็มีซื้อ
ๆราคาเท่าไหร่
ไม่บอกราคาหรอกมาลือกันเองนะคะทุกคน นี่นะก็มีต้นไม้
พันทิปมันก็มี
มีทุกเรทราคา
แล้วแต่ร้าน
ซื้อต้นกวนอิมมา พร้อมกระถางทุกคนแบบว่าถูกมากวิดูใน วิกดไว้ใน Lazada ราคาหลายร้อยอยู่แต่ว่าคุณป้าขายถูกมากไม่บอกราคาหรอกมาดูเองมาถามเองวาย
วายวายวาย
วายวายวาย มันก็ได้เสื้อผ้ามาถุงหนึ่งนะคะสีขาวหมดเลย5ตัวนะทุกคนประมาณนี้นะคะจากพันทิพย์พลาซ่าเนาะเดี๋ยวจะไปไหนต่อไม่รู้ว่าเวลาเหลือเยอะเกินวันนี้เพราะวันนี้มาแต่เช้า
วันนี้ก็จะไปดำน้ำดูปะการัง
ไปไหนบ้างนะหมวย
ไปตัดผมไปดำน้ำไปดูปะการัง
มีหมูกระทะแล้วก็ทำผมแล้วก็สระผม
แล้วก็ไหน
ไม่รู้
แล้วก็ว่างๆก็ไปหาอะไรกินอีกแล้ว
อีกแล้วหมูกระทะตลอนทัวร์เวอร์ทุกคนตอนนี้ก็โผล่มาที่เดอะมอลล์อะไรวะงามวงวาน
ของงานวานจ้า
ใกล้ๆพันทิพย์ ไปทั่วไปเรื่อยไปเปื่อยเวอร์วันนี้หนึ่งวันคือแบบใช้ชีวิตคุ้มเวอร์ ถูกใจไหม
เท่าไหร่นะ
20 บาทเราจะเน้นคีบง่าย
มีตัวถูกใจด้วยเหรอ
ลองเอาแค่
ที่ฉันปึก ครั้งที่แล้วอะ
อันนี้เราคิด น่ารัก แต่น่าจะคีบยาก แค่สาม
นี่คือสภาพผอ.ในวันหยุด คือที่ไม่มีใครรู้ว่าเป็นผอ.เอ้า
หมู
ช้าขนาดเนี้ย
ยากอะจะไม่มีทางจิ้มติดเลยอะ
มันบางมาก
ที่ตัวเขียว
แค่ไม่ต้องแล้วมันบางเกิน
แล้วก็ตอนนี้ ก็ยัง หัวน้อง นิดนึงน้องไม่สุด น้องต้องคีบหัวเพราะหัวมันหนัก เฮ้ย เดินไม่ได้เลย
พอแล้วเถอะ
อันนี้มันจะมี
มีเด็กหญิงสาวคนหนึ่ง
กำลัง
อยากได้ตุ๊กตาแต่คุณพ่อเขาไม่ซื้อให้ มาลองหญิงหมอหญิงแพรนะคะ ทำผม มาทำผมนะทุกคน รอค่ะ ทุกคนคะตอนนี้วีกลับมาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมาแกะถุงว่าวีได้อะไรมาบ้างอย่างแรกเลยคือกระเป๋านะคะเป็นน้องแบบขนๆอย่างนี้น่ารักมากตอนนี้กำลังอินแบบทรงแบบถือถังๆอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคนถือทรงอย่างเงี้ย ใส่ของแบบโยนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนแล้วด้านในก็เป็นแบบนี้นะ คือซับนงซับในยังดีแล้วก็มีแบบมีตัวแม่เหล็กแปะอย่างนี้ ชอบอันนี้นะคะ ราคาไม่แรงนะคะไม่ถึง100 บาทนะคะทุกคนแล้วก็ได้เสื้อมาทั้งหมด5ตัวค่ะทุกคน ได้เสื้อมาเยอะมากเป็นเสื้อสีขาวหมดเลยที่วีได้มานะคะเป็นแบบบางๆพิวๆเหมาะกับอากาศประเทศไทยนะคะอันนี้ก็ได้มา1ตัว1ตัวนะทุกคนเป็นแบบลายๆแบบฉลุฉลุแบบเนี้ย แบบ มีความซีทรูเบาๆนะคะแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นเสื้อแบบ อย่างเงี้ย เขาเรียกอะไรอะ เสื้อเชิ้ตเหรอไม่เชิงเชิ้ตเป็นเสื้อแบบบางๆแต่มี detail ตรงแบบว่าโบผูกที่คออะไรอย่างเงี้ยทุกคน ก็มีความ detail แบบเก๋ๆอ่ะ feel ประมาณนี้ นะคะตัวที่สอง ตัวที่สามคือ detail ก็ใกล้เคียงกันนะคะทุกคน อ่ะเป็นประมาณนี้นะคะนี่เป็นเสื้อแบบใส่ด้านในง่ายๆโง่ๆอะไรอย่างเงี้ย อ่ะอีกหนึ่งตัว นี่อีกหนึ่งตัว feel คล้ายๆกันนะคะทุกคนแต่ละตัว อันนี้ก็จะผ่าลงมาเยอะหน่อย อ่ะเป็นอย่างนี้ ผ่าอกอะไรอย่างเงี้ยโชว์องค์โชว์อก แล้วก็ตัวสุดท้ายจะเป็น feel แบบเหมือน crop เบาๆนะคะแต่ว่าเป็น crop ใหญ่อย่างนี้ เป็น feel ประมาณนี้อ่ะทุกคน5ตัวนะคะแล้วก็ได้ต้นไม้มาอีก2ต้น คุณป้าเขาทำถุงน่ารักมากต้นไม้เป็นถุงแบบถุงกาแฟคุณป้าเขามาทำแบบ DIY เอง นะคะได้ต้นนี้มา2ต้นนะคะ เป็นต้นแบบเขาเรียกอะไรนะกวนอิม พร้อมกระถาง ราคาคือแบบไม่แรงเลยไปเดินมาจากพันทิพย์พลาซ่านะคะชั้นบนสุด นี่ได้มา2กระถางนะทุกคน ก็ประมาณนี้นะคะกับของที่ได้มาจากพันทิพย์พลาซ่านะคะทุกคนสำหรับเพื่อนๆนะคะที่ชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้วีด้วยที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเป็นกำลังใจให้วีด้วยเวลาวีลงคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนเพื่อนๆทุกคนเนาะส่วนนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าว่าวีจะไป vlog ที่ไหนก็ฝากติดตามด้วยใครยังไม่ดูคลิปเก่าก็ย้อนไปดูกันได้ใครยังไม่กด subscribe ก็ฝากกด subscribe กันด้วยนะทุกคนส่วนนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย